อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัว สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ปานาอา ตอนสายๆเมื่อนี้แม่ครัวได้เดินทางลงมาหน้าพี่น้อง มาทงหน้า มาเปลี่ยนบรรยากาศชมวิวทิวทัศน์ ที่ออกมาบนหยังนี่พี่น้อง แม่ค้าเพิ่นสั่งกบ มือละสามกิโลสามกิโลอ่าแม่ค้าเพิ่นมาสั่งกบเพิ่นนั่นผักอัน ผักสุรสปลูกไว้ให้หอยพี่น้อง เนี่ยปลูกไว้ให้หอย ปลูกไว้ตามโอ้ คู่ฝายหกตัวนี้สิได้มาตัดหญ้า กบแม่ครัวต้องตัก ให้แม่ค้ามือละสามกิโล ส่วนบักหอย ปิดออเดอร์พี่น้อง ปิดออเดอร์หยัง ผู้บริโภคหลาย ผู้ผลิตหน่อย ผู้เอาแม่พันธุ์กับแม่ครัวไปผลิตได้บ่ได้ลูกได้เต้ามันหลายไปถ้าบ่มีวางขายส่งคืนมาให้แม่ครัวเด้อส่งคืนมาให้แม่ครัวได้ เพราะว่าแม่ครัวบ่มีหอยขาย หอยบ่พอขาย หอยแม่ครัวบ่พอขายพี่น้องจนแม่ครัวได้ปิดออเดอร์ช่วงนี้ เพราะว่าสิกักแม่พันธุ์ไว้สิกักแม่พันธุ์ไว้ แม่พันธุ์หน่อยมื้อนั้นแม่ครัวก็ไปส่งพี่น้อง เอฟ ซี สี่ร้อยตัวแถมไปอีกห้าสิบตัว นอกเสียจากว่ารุ่นนี้สิขึ้นมาใหม่จังสิได้ขายพี่น้อง นี่รุ่นนี้เพาะไว้สองกระสังสามกระสังตัวพี่น้องนี่เพิ่งจะพ่วงที่เป็นโตขุนแล้วพี่น้อง เนี่ยเพาะไว้สามกระสังนี่นี่กระสังหนึ่งใหม่ๆกระสังนี่น้ำมันขุนพี่น้องน้ำขุนเพราะว่าฝนฝนพุ่นให้ไหลลงมาน้ำเลยขุนเลยบ่เห็นตัวหอยปานใดกระสังนี่คัดออกไปมือนั่นได้เจ็ดร้อยตัวอ่าไปเป็นตัวขุนนี่อันนี้เริ่มเป็นตัวขุนแล้วแต่ว่าผู้บริโภคเนี่ยแม่ครัวปิดออเดอร์ไว้ผู้ใดมาสั่งกับบ่ได้เพราะว่าหยังหอยใหญ่บ่ทัน อ่า สำหรับผู้เอาแม่พันธุ์นำแม่ครัวไป ได้ได้หลายปันไดแล้ว ลูกพ่อขายบอ บ่ต้องหนักใจถ้าบ่มีที่ขายส่งคืนมาให้แม่ครัวเด้อ เพราะว่าแม่ครัวจนได้ปิดออเดอร์ช่วงนี้หอยบ่มีขาย เหลือตั้งแต่สิโตแม่พันธุ์ อ่าเพาะไว้แม่พันธุ์นี่กักแม่พันธุ์ไว้ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา อ่า เพราะว่าช่วงนี้ หอยออกอยู่หลักสองพี่น้อง ประมาณครึ่งเดือนมานี่ออกอยู่หลักสอง ก็เลยหยุดหยุดออเดอร์ไว้ กักไว้เป็นแม่พันธุ์พี่น้องแม่พันธุ์กสิบ่พ่อพี่น้อง เอฟ ซี เฮา เอาถ้าไผจะสั่งแม่พันธุ์หอย ต้องโทรมาล่วงหน้าสักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาจองล่วงหน้าสักก่อนว่าสิได้หรือบ่ได้ อ่ะอันนี้ แจ้งข่าวไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แจ้งข่าวไปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฮู้จักนำกัน เบิ่งผักกะแยงพี่น้อง ผักกะแยงปลูกไว้ ถ้าแกงหน่อไม้ มื้อนี้สิหาหน่อไม้เขาเมียแกงอยู่ คืออยากแกงหน่อไม้ ผักปลูกไว้ให้หอยนี่พี่น้อง เนี่ย ผักปลูกไว้ให้หอยเฮาบ่ได้ไปหาเก็บไก่ดอกพี่น้องเก็บเลาะใกล้ๆนี่ล่ะผักก็ได้มื้อไหนมีอยู่ในบ้านก็เอามาแต่ในบ้าน มื้อใดมีอยู่ทงนาบ่ได้มาแต่ในบ้านเฮาก็เอาอยู่ทงนานี่ล่ะ เนี่ย วัชพืชเฮาปลูกไว้ในนาเขาเฮา ปลูกไว้ในไร่ในนาเฮาเฮาก็บ่ได้ไปหาไก่ มื้อใดออกมาเฮาก็มาเก็บ ไปหาเบิ่งหน่อไม้เมียแกงอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ คืออยากกินแกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยง ใส่ผักขาคือสิแซ่บ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มากินแกงหน่อไม้นำกันตอนเที่ยงมื้อนี้ เอาแม่ครัวสิมาตักกบให้เพิ่น แม่ค้าสั่งกบ อ่ะหลังจากตักกบแล้วแม่ครัวก็สิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง โอ้ยกระแตกกระลอกสะกล้วยลงมาบัดนี้มุนบัด <laughs> พี่น้อง ตกลงพื้นเบิด คลิปนี้ พาชมวิวทิวทัศน์จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อันตื่นขึ้นมาเฮากับจ้องแต่ตัวเลขไรกะ บ่เจริญหูบ่เจริญตา คลิปนี้แม่ครัวสิพาไปเบิ่งของผู้ใด คนชัยภูมิโอ้สูตรของเรากับแม่นอยู่แต่ว่าแม่ครัวจับลงบ่แม่นจับลงบ่ถือสูตรของเพิ่นเพิ่นส่งมาหลายสูตร สองตัวมาตัวสิบบนเพิ่นให้สองกับสี่สูตรนั่นคันเขาก็สูตรนี่สูตรนี่พันลุด แต่มาล้านเปอร์เซ็นต์นี่ก็ยังเข่าอยู่พี่น้อง แต่สูตรสิบบนสองตัวมาตัวนี่ ของเพิ่นมี แม่ครัวบ่ได้เอาลง ว่ามันจับตัวถือบ่ถือพี่น้อง เอา แม่ครัวสิเอาสูตรนี้ลงของคนชัยภูมิละกะสูตรนี้สิสิสิดรอปไว้สิเอาสูตรสองกับสี่ สองกับสี่หลักสิบบน มาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะ เอา รอไปเบิ่งตัวเลขพร้อมๆกันพี่น้อง เอาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ส้มวิวทุ่งนาจักหน่อยเนาะ มาเบิ่งหอย หอยรุ่นนี้เพาะพันธุ์ใหม่เด้อค่ะพี่น้องนี่ เอามาใหม่เพิ่งจะได้ไม่ ถึงเดือนเลยค่ะพี่น้อง รุ่นที่อยู่นี่หลายๆนี่ ขายเบิดแล้วพี่น้อง ขายเบิดแล้ว ยังแต่ สิเอารุ่นใหม่ลงไป เอา คลิปนี้ แม่ครัวมีตัวเลขแนวทางของคนชัยภูมิเนาะ คนชัยภูมิ เมื่อกี้นี่แม่ครัวบ่ได้เอาสูตรหลักสิบบนเพิ่นลงเพิ่นได้สองกับสี่หลักสิบบน สูตรนี่ล่ะพี่น้องนี่ แล้วก็หน่วยบนนี่เป็นสูตรใหม่เพิ่นว่า มีแต่สูตรเจ๋งๆมีแต่สูตรเดินดีทั้งนั้นที่เอามาให้แม่ครัวว่าสั่นเพิ่นว่า เอา เอาสูตรบนลงก่อนเด้อคนชัยภูมิ อ่าคลิปหลังแม่ครัวสิเอาสูตรล่างลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา เพราะว่าคนชัยภูมิมีทั้งบนทั้งล่างเด็ดเด็ดดีๆทั้งนั้นพี่น้อง คนชัยภูมิ วันที่หนึ่งตุลาคม สิบบน สี่กับหก หน่วยบน สามกับห้า พี่น้องสูตรนี่เพิ่นว่าคักเป็นคัก เรียกให้แม่ครัวลงเลยเพิ่นว่าเอา เก็บไว้พิจารณาเบิ่งพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทางของคนชัยภูมิเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอามักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจ ขอบบุญขอบคุณคนชัยภูมิที่ส่งตัวเลขแนวทางเขามาช่องแม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวก็ไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮา เอาขอบคุณสำหรับคนชัยภูมิที่เห็นว่าแม่ครัว มีความสามารถเอาตัวเลขแนวทางของท่านลงได้ อ่ะ ขอบคุณขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ผู้เขามากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อมากระจัด บ่มากระทัดไป ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทาง สูตรคำนวณไม่มีใครเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ